คนค้นคน
ครับภารกิจของวันนี้ก็เป็นการปล่อยเกาะ นะครับปัญหาดำรงชีพในทะเลสมมติเหตุการณ์ ว่า เรือเรือใหญ่โดนข้าศึกโจมตี แล้วต้องหนีตายจากเรือใหญ่ขึ้นมาอยู่เกาะ อุปกรณ์ติดตัวก็จะมีเบ็ดตัวเดียวครับกับ สายเบ็ด สายเอ็น นอกนั้นจะมา หาเอาในพื้นที่น้ำก็จะให้ เต็มสองกระติก นะครับในเวลา หกสิบชั่วโมง
เราเดินทางไปเพื่อฝึกนะครับปัญหาดำรงชีพ ซึ่งหมู่เกาะอ่างทองเป็นหมู่เกาะที่ เป็นหมู่เกาะเกาะร้างที่ไม่ค่อยมีคนขึ้นไปคือไม่มีคนขึ้นไปเลยเราก็จะไปทำการฝึกที่นั่นนะครับ ซึ่งมันเป็นเกาะที่เป็นธรรมชาติจริงๆ
มันเป็นบททดสอบหนึ่งนะครับซึ่งนักเรียนจะต้องผ่านไปให้ได้ อะไรก็แล้วแต่ที่จะมีจำกัดอาหารจำกัดเวลานอนจำกัดความหิวเกิดขึ้นนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่ทำที่ทำให้เรียนแตกความสามัคคีคือการแย่งในในภาวะที่กดดันในความต้องการที่มากขึ้นแต่เรามีขีดจำกัด มันจะเกิดความแตกสามัคคี ฉะนั้นเราต้องพยายามให้นักเรียนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ให้เขาเข้ากันให้ได้เขาจะได้เพิ่มความรักความสามัคคีภายในรุ่นเขาภายในทีมของเขามากขึ้นไม่ใช่ว่าเฮ้ยตรงนี้ปลาเยอะตรงนี้มีหอยกูไม่บอกใครตื่นเช้าขึ้นมากูไปตกกินคนเดียวมันไม่ได้ เราอยู่เป็นทีมเดียวกันแล้วเราต้องรักกันให้มากในรุ่นเราในทีมเราถึงจะไปรอด
อืม เอาน้ำมาจากไหนกัน
ตามพวกโขดหินนะครับ
มันกินได้
ครับกินได้ครับ แต่เราต้องเอามาต้มมาฆ่าเชื้อก่อนนะ
อือฮึ แล้วได้มาเยอะไหมคะ
ก็ได้มา หม้อหนึ่งครับ
อืม
แล้วก็อีกสองขวดครับ
นี่คือกินกี่คนเนี่ย
ก็เจ็ดคนในทีมนะครับ
ในทีมใช่ไหม
ครับ
แบ่งหน้าที่กันเหรอคะ
ครับ ส่วนหนึ่งก็ไปหาอาหารส่วนหนึ่งก็มาหาน้ำหาอะไร
เอาใส่ทำไมอะ
เอาฆ่าเชื้อครับ เอา
ฆ่าเชื้อ
ครับ
เหรอ
เวลาเราใส่เราก็ใส่ ไม่ต้องใส่มาก
ซ้ำกว่านั้น เธอยังให้ลูกของเธอทั้งสามคนกดขี่ข่มเหงศูนย์ห้าวันแล้ววันเล่าจัดไป
ว่ากูเนี่ย
ห้ามาพบ ทีหลังเรียกเลยไวกว่านี้ ต่อไป
ครับ ความอดทน ความเข้มแข็ง เราไม่สามารถหาที่ไหนได้ครับ อ่านหนังสือก็ไม่ได้ครับ มีไหมครับ หนังสืออ่าน ฝึกความเข้มแข็ง อ่านปุ๊บเข้มแข็งปั๊บมีครับ มันไม่มีครับ มันต้องฝึกเอา แต่ที่ผมประทับใจก็คือ ผมเห็นพี่ศูนย์ห้าครับ ถึงแม้เขาจะเขาอายุมากกว่าเรา แล้วก็ร่างกายไม่ได้ดีเท่าเรา แต่เขายังสู้ต่อไปครับ ทุกทุกคนพูดเหมือนกันว่าถ้าใครเป็นศูนย์ห้าเนี่ยออกแน่นอน ผมก็คิดเหมือนกันครับ แต่พี่ศูนย์ห้าเขายังยังอยู่ อยู่ให้เป็นตัวอย่างกับให้พวกเราได้สู้ต่อไปครับ ดังนั้นใครที่คิดท้อหันมาข้างหลังครับพี่ศูนย์ห้ายังอยู่ครับ เราเหนื่อยมา พอสมควรนะครับ เราฝึกมาเยอะแล้วครับ ถอยหลังกลับไปไม่ได้แล้วครับ เราต้องสู้ต่อไปครับ ก็ร่วมมือกัน
เป็นวงรอบเหมือนเดิม
แล้วใครรู้ที่น้ำมั้งเนี่ย ไปเอาไปลองเอาแล้วก็ที่เหลือนะ ที่เหลือแบ่งกันไปหาปลา สิบเอ็ดโมง มาทำอาหารสิบเอ็ดโมงอยู่ตรงนี้หมดนะแล้วก็มาทำอาหารกินข้าวโอเคไหม
เติมพลังกัน หารน้อง
มาปลามีกินก่อน ไม่แบ่งกัน
โอ้โห แค่ก่อน กินไงไหมแบ่งกันกูกินหัวแล้วกันแบ่งกัน
ช่วยกันช่วยกันต้องช่วยกัน
แล้วนี่ นี่การกินอยู่ของแต่ละมื้อนี่เราต้องวางแผนนะเราต้องควรกินประมาณไหนเพื่อให้เราได้อยู่
แล้วแต่จะได้มา
ได้ครับแล้วแต่จะโชคครับ
หาน้อยก็กินน้อยหาได้เยอะกินได้เยอะ
นี่กินเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
ก็หาหากินต่อหากินมื้อกลางวันต่อครับ เพราะว่าเดี๋ยวช้าแล้วเดี๋ยวน้ำมันเริ่มขึ้นก็เราก็อดอีก เพราะปลามันไม่กินเบ็ดตอนเวลาน้ำขึ้นนะ
นี่ถ้าถ้าจะถามตอนนี้ว่าเออมันเรายังท้อหรือว่ายังเรายังสู้ต่อไปไหมอะไรเงี้ย หลายคนมีนะครับคิดว่าจะท้อ
ไม่มีครับช่วงนี้มีแต่มีแต่ไปมามาเกินไกลเกินกว่าที่จะถอยแล้วครับไม่มีไม่มีใครที่จะท้อ
มันมันต้องไม่ถอยแล้วมันท้อคือมันท้อนั่นแหละ คือความเหนื่อยความล้าของร่างกายของเรามันก็ บางครั้งก็คิดคิดไปเรื่อยนะมันมีเวลาว่างๆพักใช่ไหมเวลาเยอะนอนไปอย่างนี้คิดเออ เราอยู่ไม่เข้ามามันก็สบงสบายแต่ว่าในเมื่อเราเข้ามาแล้ว มันเหลือเวลามันเกิน เหลือเวลาประมาณครึ่งทางก็ เอาให้มันถึงที่สุด ถ้าไม่บาดเจ็บมีแผลมีอะไรข้อเท้าหักขาแขนขาหักคอหักอะไรก็ ต้องอยู่ต่อไปครับพี่